ไม่ต้องตามหาทีเด็ดครับผมเพราะว่าทีเด็ดอยู่ที่เสาตุงตะข่ายแล้วครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ไปกันที่อิตาลีกันเลยดีกว่าครับผมจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับผมโคโม่นะครับผมจะเปิดบ้านการต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานครับผมโอ้โหต้องบอกว่าสี่นัดล่าสุดที่เขาเล่นกันมานะครับผมต้องบอกว่าอินเตอร์มิลานนะผมได้เก็บชัยชนะไปถึงสี่ครั้งเลยทีเดียวครับผมโคโม่เก็บชัยชนะไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวผมต้องบอกว่าผลงานนะครับผมอินเตอร์มิลานค่อนข้างดูดีกว่าเลยครับผมถึงแม้ว่าเจ้าบ้านอย่างโคโม่นะครับผมจะเก็บชัยชนะไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมแต่ห้านัดในทุกรายการที่เขาเล่นกันมาครับผมก็ไม่ได้น้อยหน้ากันเลยทีเดียวผมเขาได้เก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่ครั้งเลยทีเดียวแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับผมต้องบอกว่าในค่ำคืนนี้ครับผมเป็นศึกหนักกันเลยทีเดียวครับผม ถึงแม้ว่าอินเตอร์มิลานนะผมในค่ำคืนนี้ที่จะมาเยือนนะผมผมเชื่อว่า คำหนึ่งคำสองเราได้ลุ้นกันแน่นอนนะผมและเดี๋ยวมาลุ้นคำสามไปด้วยกันนะผมผมมั่นใจว่าคืนนี้ครับผมอินเตอร์มิลานจะคว้าชัยกลับบ้านแน่นอนครับผมหรือพี่ๆท่านไหนนะครับผมอยากจะขึ้นดอยนะครับผมอยากจะขึ้นดอยไปสูงๆนะผมขึ้นได้นะผมสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมขึ้นดอยไปได้เลยครับผมสำหรับในค่ำคืนนี้ครับผม หากพี่ๆท่านไหนนะครับผมที่ต้องการบอลสดบอลตัวเน้นบอลตัวละครบอล วี ไอ พี ต้องการเข้ากลุ่มบอลทั้งนั้นครับผมเชิญได้แล้วผมปัดขวาเจอกันหน้าโปรไฟล์แล้วผมหรือ แอท เอส อี หนึ่งสอง ย้ำทีแล้วผม แอท เอส อี หนึ่งสอง ครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันครับผมและเดี๋ยวเราเรามาเจอกันครับ